สวัสดีค่ะ เจ๊เตียน
อุ้ย
เอ้ย อันนี้ผัดผักบุ้ง เขายังเลยผักบุ้งควันไฟ เตาถ่าน แบบสมัยตะกี้แล้วจ้ะเด้อ อันนี้เจ๊ฟ้าเด้อจ้า เจ๊ฟ้าจ้า <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็คือผัดผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็คือผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งค่ะ เจ๊เตียนเป็นคนผัดนะคะ อันนี้เราไม่ใช้เตาแก๊สเด้อ เฮาบ่ได้ใส่เตาแก๊สเด้อจ้า เฮาใส่แบบธรรมชาติ อีพ่ออีแม่เฮาก็พาแบบนี้แหละ ควันไฟค่ะ
เราใช้แบบ
โอ้
อะไรนะ
ฮะ
ไม้ยาง
เออ อันนี้ไม้ยางเด้อค่ะเด้อ อันนี้ไม้ยางเด้อค่ะ เจ๊เตียนเอามาให้ค่ะ อันนี้ไม้ยางใส่ฟืนค่ะ สมัยตะกี้มันก็ใส่ฟืนนี่แหละค่ะ บ่ต้องเบิ่งหยังค่ะ แซ่บแน่นอน แซ่บจ้ะ แซ่บนะคะ แซ่บมากเลยจ้า อันนี้แซ่บมากเลยจ้า แซ่บค่ะ แซ่บ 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 แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บ ฮะ นี่ไง นี่ไง แซ่บจ้า
เขาบ่ต้องใส่หยังหลายเนาะ
เออ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ลงไปค่ะ ควันกะยางมัน เออ ควันกะยางมันค่ะ ควันกะยางมันค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ผัดผักบุ้งน้ำมันหอย
โอ้ย
เออ อ่ะ ครึ่งหนึ่งละ ครึ่งหนึ่งละ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> หมดแล้ว บ่จักเลย
โอ้ย คนอื่นไม่ต้องกิน
เออ โอ้โห เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ล้าง ล้าง เอาขึ้นมาจ้า โอ้ บ่ต้องคิดหยังหลายค่ะ โอ้โห ควันค่ะ ควัน ควันเด้อจ้าเด้อ เอาเบิ่งหน้า สองคนเบิ่งหน้า เออ บ่ได้ใส่ไม้เซลฟี่เด้อค่ะนี่ ใส่มือ ใส่มือค่ะ อันนี้แม่ครัวจ้า แม่ครัว แม่ครัวจ้า แม่ครัว
แต่ชื่อเสือดาวนะเฮ้ย
เออ นี่ค่ะ ผักบุ้งค่ะ อันนี้ผักบุ้งไฟแดง
เขามีแล้วผู้สิกดติดตาม
เออ เฮ้ยคะ
ไม่แย่
ลงให้แล้ว เฮ็ดให้แล้ว
บอย เอาขอเป็นหมู่เจ้า มีอยู่
บ่ เพิ่นมาขอเป็นหมู่ข่อยบ่
บ่ แล้วบ่ไปอยู่กับไผดอก เขาอยู่
ค่ะ อันนี้เฮาใส่ฟืนนะคะ อันนี้กับกองฟ้าเหลืองๆ อยู่ ใส่ฟืนเด้อจ้ะเด้อ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ โอ้ย แสบเต้าเจี้ยวใส่ละบ่นี่ เออ ยังเข้มบ่ต้องใส่เนาะ
บ่ต้องใส่หลายเนาะคุณลูก
เออ พอแล้ว พอแล้ว ส่ำนี้ขนาดว่าบ่ได้หลายเด้อนี่นะ
มันเหลว มันเหลว
ขนาดที่ว่าบ่ได้หลายเด้อค่ะ
แล้วได้น้ำตาลเนาะ
น้ำตาลทรายโลด เพราะว่าน้ำตาลปี๊บบ่ละลาย
มันสิละลายเนาะ
แม่น
โอ้ พอกินเลย
อันนี้แหละค่ะ ผักบุ้ง แม่น อย่าเอาข้าวคั่วมาใส่เด้อ
ไม่ เอาผักบุ้งเข้า เอา
เออ ค่ะ ผักบุ้งนะคะ
โอ้ย เบาหวาน
โอ้ เบาหวานขึ้นซ้ำบัดทีนี้ เจสีว่าอันให้เอามาให้กินแหน่ มาเด้อเจสีเด้อ นี่กำลังผัดแซ่บ
เดี๋ยว จักมื้อหนึ่งไปตลาดจะเอาไปฝากอยู่ตลาด
เออ เดี๋ยวจะไปฝากอยู่ตลาดเด้อเจสีเด้อจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ฝากนำคนอื่นมันสิบ่ฮอด
เออ
ก็ไปรีวิว
เออ รีวิวคักอยู่บ่อยู่ตลาด
ว่าอยู่สองคนเฮา
เออ นี่ละค่ะ ผักบุ้งนะคะ พอละ มันสิบ่แซ่บ มันสุกหลาย
ปรุงแม่มัน
เออ ปิดแก๊สกันเด้อ ปิดแก๊สกันเด้อ ปิดมอด มอด มอด